ให้น้องยันจังเนี่ยแต่งตัวเป็นผีนะครับผมยันจังได้เวลาออกล่าแล้วค่ะทุกคนวันนี้ นี่เธอคือรายต่อไปเข้าใจไหม นี่นี่เนี่ยเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ยจ้ากลับมาเฮ้ยทุกคนเขาหนีปอ ไม่นะมานี่ นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยฮ่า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  สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเย่ก็วันนี้เนี่ยปอก็จะมาเปิดกล้องนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะมีคนคิดถึงหน้าปอใช่ไหมเอ่ยอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยปอจะมาทำตามคำขอนะคะคือว่ามีน้องคนนึงเนี่ยบอกว่าให้ปอเนี่ยลองไปเล่นกลางคืนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะก็ได้เลยค่ะให้น้องยันจังเนี่ยแต่งตัวเป็นผีนะคะผมใช่แล้วเราก็จะมาหาเสื้อผ้าให้น้องยันจังใส่กันนะคะว่าเอ่มเสื้อผ้าอะไรเนี่ยที่เหมาะกับกลางคืนนะคะก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าฮาโลวีนแน่นอนค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้คือแบบว่าเหมือนแม่มดเลยนะคะแล้วก็เอ่อ หาต่อไปค่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะชุดปาร์ตี้เนาะอันนี้ก็ไม่ใช่อันไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมอมมี่มอมมี่ก็ธีมผีนะปอว่าอันนี้ธีมผีมากกว่าค่ะเออเป็นแบบว่าเป็น evil เนาะ evil girl นะคะก็มาฮะก็ไปเราจะมาเปลี่ยนสีกันค่ะโอ้ปอว่าสีแดงสวยค่ะทุกคนเออจะมีสีแดงแก่สีแดงเอิ่มสว่างหน่อยแล้วก็อันนี้ค่ะปอว่าอันนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะคะผมไปฮะ ว้าวก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาตั้งชื่อคลิปนี้ว่ายันจังเป็นผีออกล่าตอนกลางคืนนะคะ <laughs> ออกล่าตอนกลางคืนด้วยนะคะผมนี่ยันจังมาแล้วค่ะแอบมีปีกแล้วก็มีหางด้วยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องทำการนะคะรอให้เวลาเนี่ยมันข้ามไปตอนกลางคืนนะคะโอ้สวัสดีจ้าน้องแมวดูนี่สิคือฉันก็มีหางเหมือนเธอนะจ๊ะจริงเหรอคะเหมียวเหมียวใช่แล้ว เห็นแล้วก็แบบว่าเหมือนเขี้ยวอ่ะคือแบบว่าเหมือนเขี้ยวน้องแมวอ่ะทุกคนน้องน่ารักไหมน่ารักเนาะโอเคฮะก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะไปเป็นปีศาจค่ะเพื่อไปตามล่าฆ่าคนกันนะคะก็ให้มันสมชื่อเลยค่ะทุกคนใช่แล้วก็เราเนี่ยมีอาวุธอยู่ค่ะก็คือมีปืนหนึ่งกระบอกค่ะแล้วก็มีดาบซามูโว้โว้ ดูนี่ดิ มันคือไม้เสียบตูดค่ะทุกคน เฮ้ย ทุกคนค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ใช่ไหม ได้เลย รุ่นพี่คะ วันนี้ฉันสวยไหมคะ อุ้ยเธอสวยมากเลยยันจัง ใช่ค่ะ ฉันเซ็กซี่ไหมคะ คือว่าวันนี้เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยช่วยรอฉันอยู่ที่ห้องนะคะ เพราะว่าคืนนี้เนี่ยฉันจะต้องออกล่านะคะ ใช่ค่ะ เอ่อ แต่ว่ารุ่นพี่ไม่ต้องตามฉันมาก็ได้ค่ะ ฉันเกรงว่ารุ่นพี่เนี่ยจะรับไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชั่วร้ายนะคะ คือฆ่าคนไม่เลือกหน้าเลยนะคะ ใช่แล้ว เอาละค่ะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา เอ่อ แปดโมงกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะข้ามเวลาค่ะ ไปตอนกลางคืนแล้วกันนะคะ ไปฮะ ข้ามเวลาไปตอนกลางคืนกันนะคะ นี่เลย next time ค่ะ ก็คือเป็นเวลากี่โมงแล้ว ก็คือว่าเราสามารถเร่งเวลาได้แค่ครั้งละหนึ่งชั่วโมงเนาะ ก็เร่งต่อไปเลยค่ะ เป็นท้องฟ้าตอนหกโมงเย็นนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ ว้าว ทุกคนเชื่อไหมคะว่าปอเนี่ยไม่เคยเห็นท้องฟ้าตอนกลางคืนของเกมนี้เลยค่ะ นี่คือครั้งแรกของเราเลยนะคะ ว้าว ท้องฟ้าวันนี้ก็ช่างสวยเหลือเกินนะ แต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นท้องฟ้าสีแดงแล้วนะคะทุกคน ใช่ค่ะ โอเค ฉันว่านะ เราต้องเร่งเวลาต่อไปค่ะ โอ้โห เอ้า ทุกคน อันนี้คือมืดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีสองกว่าแล้วนะคะผม โอเค โอเค ยันจังได้เวลาออกล่าแล้วค่ะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่ากลางคืนก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะหวัดดีสาวน้อย โอ้โห ก็คือขนาดกลางคืนเนี่ยยังมีลูกค้าเลยค่ะ ฉันว่าเธอเนี่ยไม่ควรที่จะมาอยู่คนเดียวในเวลาแบบนี้นะเพื่อน <laughs> ฉันว่านะ เธอจะต้องตายนะ เพราะว่าเธอเนี่ยจะเป็นศพรายแรกของฉันในคืนนี้ เข้าใจไหม โอเคค่ะ เราก็จะมาใช้อาวุธกันนะคะ เราเนี่ยจะมาใช้อันนี้เลยค่ะ ขอโทษนะ ลาก่อนนะเพื่อน นี่ นี่ นี่เนี่ย นี่ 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 เรียบร้อย โอเคครับทุกคน เอ่อ ฉันขอโทษนะ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะเพื่อนอย่า เอาละค่ะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยได้ร่างผู้หญิงมาแล้วหนึ่งคนนะคะ ไปแล้ว นี่นี่ดูดิ โอ้โห เรากำลังบินอยู่ คือเรากำลังใช้ปีกค่ะทุกคนเห็นปะ และแล้วฉันก็ได้ร่างผู้หญิงคนนี้มาเป็นเครื่องสังเวยในวันนี้ เอาละค่ะทุกคน เราจะไปที่อื่นกันนะครับผม นี่ไง ที่นี่คือที่ไหนนะ อ๋อ อันนี้เป็นร้านค้าเหรอ อ๋อ ไม่ใช่สิ อันนี้คือวัดนะคะ อืม ฮะ ฮะ อุ้ย ก็คือว่าเรา โอ้เมื่อกี้เรากำลังขอพรเหรอ ใช่แล้วหวัดดีเจ้าแมว เออหวัดดี คือฉันเนี่ยเพิ่งจะไปฆ่าคนมาน่ะ เพื่อลบล้างความผิดน่ะ ไม่รู้ว่าจะสามารถลบล้างได้ไหมเมียวเมียวเมียวฉันเกรงว่าไม่น่าได้นะ ฉันคิดว่าการที่เจ้าฆ่าคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่โตเลย ยังไงเธอก็ต้องได้รับสิ่งที่เธอได้ทำไป ไม่นะ นี่ฉันจะต้องตกนรกใช่ไหม ใช่แล้ว ในเมื่อฉันจะต้องตกนรก ฉันก็ต้องไปออกล่าฆ่าคนต่อนะคะทุกคน ใช่แล้ว ในเมื่อเราไม่สามารถลบล้างความผิดได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปฆ่าคนเพิ่มเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ได้เลยได้เลย ในเมื่อฉันกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วแล้วก็ฉันจะมาฆ่าคนกันนะคะ ออกล่าหาเหยื่อกันดีกว่า เพราะว่าฉันคือปีศาจสาวน้อยในค่ำคืนนี้นะคะอ๋อสาวน้อยฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะสิ นี่เลย นี่เลยฉันว่าฉันเจอแล้วหวัดดี นี่เธอคือรายต่อไป เข้าใจไหม นี่ นี่เนี่ย เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยจ้ากลับมา เฮ้ยทุกคนเขาหนีปอ ไม่นะ มานี่ นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย ฮ่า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 เฮ้ยหวัดดี สาวน้อย นี่แน่ เออเออเออจะไปไหนเอออือเอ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 อตายแล้วสองศพฮ่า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 มาเน่มาเน่มาเน่ในที่สุดคือเราก็ได้ฆ่าสาวบริสุทธิ์นะคะ และนี่คือเอ่อสาวนักเรียนค่ะที่บริสุทธิ์นะคะ เราก็จะเอาเขานะคะไปที่วัดกันนะคะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอเจออะไรที่มันน่าสนุกกว่าแล้วแหละค่ะทุกคน คือเราเนี่ยจะมาเล่นรถไฟเหาะกันนะคะผมโฮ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 เฮ้ยเดี๋ยวนะไอเด็กคนนี้เนี่ยมันหน้าตาเหมือนเด็กคนนี้เลยนี่นา แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ใช่ค่ะวิวิจันจัง โอ้โอ้ my god นี่เรากำลังเล่นรถไฟเหาะคนเดียวทั้งรางเลยนะคะ โอ้ my god โอ้ ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมาฆ่าคนไปด้วยนะคะ แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไงก็เลยเออแวะเล่นสักหน่อยแล้วกันนะคะ ทุกคนก็คือท้องฟ้ากำลังจะสว่างแล้วค่ะ ตอนนี้คือเป็นเวลาตีสี่แล้วนะคะทุกคน go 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 โอ้โอ้ my god โอ้โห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 สูง สูงเกินไปหรือเปล่า สูงเกินไปหรือเปล่า คุณ คุณ โอ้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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนมันก็ มันก็น่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห โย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  โอ้ โอ้ ทุกคนตอนนี้คือปอกำลังเออ ปอกำลังเวียนหัวของจริงค่ะโอเคพอละค่ะทุกคนเพราะว่าเล่นแค่นี้พอก่อนนะคะเพราะว่าปอเวียนหัวของจริงค่ะมันมันแบบมันจะอ้วกอ่ะเออมันจะอ้วกอ่ะทุกคนปอขอวาร์ปไปที่ นี่ค่ะมันคืออะไรวะมันคือท่าเรือนะคะเฮ้ยแล้วคือผู้ชายคนนี้คือแบบว่ามีปืนด้วยอ่ะเขาขายอะไรอ่ะเขาขาย ขายของ คือเรามันคืออะไรวะทุกคน ไม่รู้ว่าไปค่ะเราไปหาเหยื่อคนต่อไปกันดีกว่านะคะอันนี้อ่ะ อันนี้คือที่ไหนเนี่ยทุกคนฮะ อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะคะว่าที่นี่คือหมู่บ้านเหรอ แล้วทำไมมันถึงเล่นเองอ่ะเฮ้ยผีหลอกปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่นี่คือที่ไหนข้างในคือมีเด็กเต็มเลยค่ะทุกคนเอ๊ะแล้วเราจะเข้าไปยังไงล่ะคะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้ที่นี่คือสถานที่เลี้ยงเด็กเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทุกคนคือ คือเป็นเด็กหน้าแก่อะดูดิเป็นเด็กที่หน้าแก่อะคือคือหน้าตาคือเป็นหน้าตาของยากูซ่าแต่ตัวเนี่ยคือเป็นเด็กนะคะเฮ้ยตลกอะ แล้วพวกเขากำลังทำท่าอะไรกันก็ไม่รู้ดูดิ ฮัลโหลฮัลโหลพวกนายทำอะไรกันอยู่อ่ะคือแบบเป็นเด็กที่มีรอยแผลที่หน้าแล้วก็มีหนวดเขาด้วยนะคะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เสียงอะไรวะ เสียงโคตรดังเลยอุ้ยร้านปิดทุกคนร้านปิดไม่ได้อุ้ยไม่ได้การแล้วค่ะเรากำลังโดนไล่ล่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยไปฆ่าคนมาเยอะเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครฆ่าฉันได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยคืออมตะนะคะทุกคนใช่แล้วฉันคือปีศาจที่อมตะแล้วก็วันนี้เนี่ยฉันได้ทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมันกลายเป็นสีแดงนะคะทุกคนเห็นไหมจริงๆอ่ะคือมันสีม่วงแต่ว่าแต่ว่าช่วยมองให้มันเป็นสีแดงทีเถอะค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะปอก็ได้มาเล่นตามคำขอของเพื่อนๆแล้วนะคะว่าให้ปอเนี่ยมาลองเล่นกลางคืนดูนะคะคือจะบอกว่าพอกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่ได้มืดตื้อนะคะก็คือมันก็ยังคงสว่างอยู่นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ